ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่ผม Luckky นะครับ วันนี้เราอยู่ในโปรเจกต์ Survivor Lee
เซอร์ไววี่
<laughs> Survivor
เซอร์ไววี่
วันนี้อยู่กับ
อย่าง
อยู่กับคนเดิมนะ
อ้าวอ้าว
อยู่กับ DJFahRenheit ฮะป๊อปรันไนทีวีแล้วก็
อยู่เจปัญหา
Parkkillerz นะฮะ
ก็ปาคิเลอร์
โอเคฮะจากความเดิมตอนที่แล้ว โอ้ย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 หลุม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราได้ทำการ ไอ้ระบบคัดแยกแล้วนะฮะอันนี้เราจะเอามันขึ้นมาข้างบนตัวนี้เป็นบ้านแบบบ้านเก็บของครับ นึกภาพแบบว่าเป็นแบบกล่องเยอะๆแล้วก็มีแบบเอาหนึ่งเอาดาบหมดก็เติมขึ้นมาเรื่อยๆครับอ่า
อ๋อ
อันนี้คือแบบเราจะเอาไอเทมขึ้นมาจากข้างบนอ่า โดยมีการทำโดย
อุ้ย
นั่น
<laughs> โอเคนะต้องใช้อะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า dropper ฮะ
dropper
นะ หางบ
งบงบ
เอา
งบหมด
งบ
โอเคเอาเอาเป็นว่าแยกย้ายกันไปเอาดีกว่าว่าใครมีเท่าไหร่ก็เอามา โอเคนะใช้ dropper แล้วก็ redstone มากๆใช่ปะ
ได้อะ
ได้แยกย้ายกันไปเอาเลยฮะ ลุงมี cobble ไหมผมมี redstone
ไม่มีอ่ะทั้งตัวมีแต่ชุด
มีแต่ชุด
Cobble มาอยู่ในกล่องนั้นเนี่ยที่ไว้สร้างทางอะ
โอ้ยเก็บไว้เถอะอันนั้นนะเอาไว้สร้างทาง
โอเคพี่ผมได้สามสิบห้าอันละ
สามสิบห้าอันพอ
อ๋อ
สี่สิบสี่แล้วพี่ลองก่อนนะ
เปล่า ไม่น่าพอนะเดี๋ยวกลับไปเอา
อ้าว cobble ในนี้นี่อื้อเลยเนี่ย
ไม่เอาไว้ทำทางเหรอฮะ
อ๋อเออว่ะ
ผมลองต่อขึ้นมาดูพี่
โอเค เดี๋ยวผมเอา redstone มาให้ลุงเดี๋ยวลุงเอา cobble มาแล้วกัน
แล้วจะเอาจากไหนแล้วนี่
ในบ้านเก่าน่าจะมีเปล่า
บ้านเก่า
ใช่ฮะเดี๋ยวไปรวมมันที่โกฟาร์มเลย
ต้องใช้อะไรนะ
โอเค
ใช้ dropper มากมายมหาศาลแล้วก็ redstone torch จำนวนมากมายมหาศาลเช่นกัน
มา craft ยังไง
แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ให้มันส่งสัญญาณขึ้นไปอะ
เป็นทางที่ยาวไกล
อือหือ
แล้วผมไปเอาอะไรดีวะเนี่ย
โอเคตอนนี้
หมาย
redstone ผมเอาไป เท่านี้แล้วกัน จะเอา cobble เท่าที่มีไปให้หมดเลยแล้วกัน เดี๋ยว craft ไปให้เลย เอ้ย
โอ้โห
วางผิดอ่า ปึ๊บ ปั๊บตอนนี้ผมได้จะได้ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดอัน
บ้านเก่าไม่มีเลยครับ
ไม่มีเหรอ
อุ้ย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 
ไม่เป็นไรฮะ
ใช่
ลักกี้ยี่สิบเจ็ดพอเปล่า
สเกลยิง ที่ผมตกลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำด้วยแล้วกันกันตก
สเกลมันยิงผม
โอเคเดี๋ยววิ่งไปรอแป๊บ
เอาไว้ ต้องขึ้นลงไปข้างขึ้นข้างบน
โอเคลงไม่ลงไม่มีใช่ปะ
ไม่มีเลย
ไม่รู้ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดจะพอหรือเปล่าผมมียี่สิบเจ็ดอันเองไอ้
มัน
dropper อะ
แล้วบ้านนั้นมีไหมเนี่ย
บ้านไหนวะ บ้านอันแรกนะ
บ้านบ้านบ้านอันที่สองอ่ะ
อืมมีน่ามีนะมันต้องมีอยู่แล้วแหละ บ้านอยู่หลายคนครับ
โอ้โหนี่ไง cobble อื้อเลย
อื้อเลย
อ๋อไอ้กล่องนี้เออใช่
โอเคลักกี้มาแล้วเดี๋ยวน้ำไปข้างล่าง
เอาไปเท่าไหร่เนี่ย
เอามาให้หมดเลยครับเผื่อไม่พอ เพราะผมแม่งที่ที่ขุด silk touch ไงขุดแล้วมันไม่
ได้เลย
stone ไม่มีเลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อยู่อันนี้โหอยู่ข้างล่างเลยเนี่ย เออผมมี feather falling สี่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า โอเครอด
อุ้ย
สเกล โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวน้ำไปข้างล่างให้เผื่อว่าต้องลงไปวางระบบ
ตกใจรุนแรง
เรียบร้อยละ น้ำตกไปไม่เป็นไรละ โอเคฮะจาก จากวิธีการสร้างก็คือเอา dropper เนี่ยชี้ขึ้นไปข้างบนให้มันต่อกับ dropper อีกอันหนึ่ง ก็คือชี้ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ ง่ายมาก
โอ้พี่สี่สิบสี่อันยังไม่พอแล้ว
จริงเหรอ รอลุงมา ลุงมากี่กล่อง
นี่ไง เอ่อ
ค่อนข้างเยอะ
เกินสิบ
เกินสิบโอ้ยพอแน่นอนงั้นก็พอ <laughs> หมู โอเค ตอนนี้สะพานมันสร้างไม่เสร็จหรือเปล่าวะเนี่ยสะพานต่อมาเนี่ย
ไหนวะ
ทางไม่เสร็จพี่
<laughs>
อันนี้นี่หว่า
โอ้โห โอ้โห
เป็นไงบ้างล่ะ
เสี่ยงมากครับตรงนี้
เฮ้ยอึ๊บ
อุ้ย
โอเคกระโดดพร้อมกันนะหนึ่งสองกระโดดอ้าว
<laughs> โอ้โห
ไปละ
มอนเยอะมาก
<laughs> ก็คือเนี่ยเอา dropper ให้เป็นหัวเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ต่อให้มันเข้ากระตูดอีกอันหนึ่ง เอ้ยพอดีแล้ว
เย่
ให้มันขึ้นไปเรื่อยๆฮะตรงนี้ก็จะเป็นกล่องของเราเดี๋ยวเราเอากล่องมาก่อน กล่องอยู่นี่
ไหนไปไปไหนลงล่างเหรอ
ขึ้นมาครับโอ้โหกูตีกล่องแตกที่ดินกระจุยเลย ไอ้บ้าอะไรดีมาใส่ปะ <laughs> โอเคนะฮะ ให้เราต่อทำเป็นกล่องไว้แบบนี้นะฮะแล้วก็พื้นตรงนี้มันจะเป็นแบบดูไม่ค่อยสวยให้เราทำเป็น dropper กันก็ได้
เฮ้ยมี creeper
หรือว่า หรือว่าจะใส่ furnace เข้าไปก็ได้ฮะ ข้างนอกเกิดเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย creeper
เดี๋ยวผมทำ crafting table ไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็มีขยะดินเดี๋ยวผมทำกล่องไว้ให้ฮะ นี่ไงลุงใส่ขยะเลย กล่องใส่ขยะ ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยทิ้ง โอเค ตรงนี้มันจะไม่แบบพื้นมันดูไม่เสมือนใช่ไหมอ่าแล้วก็ใส่ dropper ไปก่อนเลย ใส่
โอ้ไม่ไม่ใคร
เพราะว่า ใส่ furnace ดีกว่า ใน cobble ครับอยู่ไหนวะ
โอ้
ตัวพี่อ่ะ
ฮัลโหล
อ้าวลักกี้เป็นไร
เอาไหนอ่ะ
ลักกี้เป็นไรเนี่ย
เฮ้ย หวัดกินครับ
เอาไว้กิน
แล้ว cobble ไว้ไหน cobble ไว้ไหน
cobble ไว้กล่องนี้เลย กล่องที่มีท็อตอยู่ข้างหน้า โอเคเรามาเริ่มระบบกันดีกว่า อ่า furnace แล้วพื้นมันจะดูเหมือนกันครับโอเคมันจะดูโอเคมาก
หมด
มาระบบลุย
ลงลงล่างสุดนะ
ลงล่างสุดไปเลยมีน้ำอยู่ไม่ต้องกลัว
ที่ผมอุ่นผมอุ่น
เอ้ย
โอ้
ไหนน้ำมันไม่เห็นน้ำเลย
เห็นลงมาเลยครับไม่ต้องกลัว Don't worry no problem
อันนี้พี่ผมคุณให้
เออ
โอ้ยโอ้โห
ตามลงมาแล้วนะฮะ ลงหมดหรือยังได้อุ่นน้ำ
แป๊บนึงครับ
เหลือ
โอเค
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
นี่ไงมีน้ำอยู่
รอดไหมโอ้โห
โอเคฮะ
พี่ผมเบรกทัน
เราเริ่มต่อไอเทมเข้า hopper เลยดีกว่าเอ้ย dropper hopper hopper ไม่มี
ขาดอีกอันพี่วาง
hop ไม่ไม่ hopper เรา hopper เราไม่มี ปัญหา
อ้าว
hopper เราไม่มีนะฮะ
ครบหมดครับ
โอเคใครมีเหล็กบ้าง
ผมมีเหล็กอยู่เจ็ดอันนะ
ไม่มีเลย
ที่บ้านใครมีบ้าง
ไม่มีครับ
ผมมีครับแต่ต้องเนี่ยพี่เหล็กเจอแล้วปวด
มันพอไหมนะ
อ๋อเออ
สี่อัน
ไม่พอ เดี๋ยวเดี๋ยว hopper น่าจะเหลืออยู่เหล็กใช้หมดแล้วอะใช้ ใช้ต่อไปเยอะแล้ว hopper เปลืองเปลืองมากเลย
ไอ้นี่ตรงนี้เจอเหล็กเพิ่มอีกคุณนะ
เจอเหล็กก็ขุดเอา พี่ว่ากล่องในนี้น่าจะมีอยู่
เหล็กเหรอ
โอเคได้
ผม ขึ้นไปแล้ว
ใช่ไม่เอ้ยนี่ไงมีหกอันพอเปล่า หกอันพอยัง
น่าจะไม่พอ
ขาดอีกกี่อัน
มันเพิ่งใช้ hopper
อ้าวเจอเหล็กอีกนี่แหละ
ไหนอันลงของคุณนะ
อุ้ย
อ่ะมันมีเหมืองอยู่นะฮะ อาจจะยาวอยู่ ลองดูได้
ต้องใช้ hopper สามอันครับ
เอ่ออันละห้าก็สิบห้า ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วผมมีหก ลุงมีเท่าไหร่
เนี่ยพี่เจอเหล็กแล้ว
ตอนนี้มีสี่
หกสี่สิบขาดอีกห้าอัน
เจอเหล็กแล้วพี่โอ้โหพอพอแล้วพี่
ห้องห้องไอไอห้องนั้นมีอยู่อ่ะเห็นเห็นเหล็กอยู่อ่ะ
ผมเอามาแล้ว
พี่ครบแล้วพี่
เอาแล้วเหรอ
เออโอเครวมไปที่ ลัคกี้แล้วกันไหนวะ เอาหาย
อยู่นี่พี่
โอเค โอ้ย
ไม้หมด
ไม้หมดโอ้ย
อ้าว
โอ้ยต้องขึ้นไปอีกรอบ
มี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 ไปไหนอยู่นี่อยู่นี่ เอา กล่องใช่ไหม กล่อง อ่ากล่องกล่องมีเจ็ดอัน
ไม่มีไม่มีคลานเจริญ
ถ่าน ถ่านมีนี่ไงปาร์คใส่ไปแล้ว ขาดกล่องขาดกล่อง จะผมขึ้นไปข้างบนให้แล้วกันกล่อง เออเอ้ย ทำเรื่องกูเนี่ย มันจะว่ายขึ้นไปโดยใช้น้ำได้หรือเปล่าเนี่ย
งาม
นี่นี่ค่อยๆไป เอ้ย ใส่ไม่รอดแฮะ
เกิดอะไรขึ้น
จะเอาจะว่ายขึ้นไปข้างบน
โอ้ย
โอเคตอนนี้พร้อมแล้วครับเหลือระบบ กับ hopper แล้วก็กล่องจำนวนมากมายแต่ใช้แค่สามกล่องดีกว่าใช่ปะ สามหรือสี่
สามกล่องครับ
สี่กล่องก็ได้ตรงนี้มันได้
สาม
stack เพิ่มได้หน่อยนึงไอ้มุมเนี้ย เนี่ยอย่างน้อยมันก็ได้อีกได้อีกห้าดาบแล้วกัน
อ่าแล้วใครโยนเหล็ก
ไม่รู้เหมือนกัน
โยน
อ้าวผมก็มีเหล็กนี่หว่าในตัวเต็มเลย
เอา
อ้าว
<laughs> มีทั้งกองหนึ่งแบ่งแบ่งไปครึ่งนึงก็ได้
โอ้โห
<laughs>
เกม
ทำไมมันวางท็อตแล้วมันเหมือนท็อตลอยฟ้าได้วะเนี่ย <laughs> เนี่ยฮะ
ทอดลอยฟ้า
เสร็จแล้ว
อ๋อเออว่ะ
โอเคหลังจากนั้นเราก็ทำอ้าวเชี่ย
ก็จะ เต็มแล้ว
อ้าวเฮ้ยเข้าไปไหนวะท็อต
พอเป็นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท็อตออกก่อนเดี๋ยวมันงง <laughs> โอเคมาเรามาเริ่มระบบกันเลยดีกว่าลัคกี้จัดการ
จากนั้นก็ comparator ต้องใช้หัวก็ไม่เอา
เชี่ย ขวาอยู่ข้างบน
ไม่พอแน่นอน
หยิบหนึ่งอันฮะ ควาดควาดอยู่ในห้องนั้นเดี๋ยวผมหยิบให้ อ่ะวันนี้บันเทิงนะมึงทำทั้งวัน ยาวชิบหาย คือทำได้อันหนึ่งมันก็จะสไลด์ขึ้นไปเรื่อยๆครับไม่ยาก โอเคควอด
อันนี้คือมันดีดขึ้นไปข้างบนเหรอเนี่ย
ใช่มันจะยิงต่อ dropper ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
โอ
แบบเราสามารถเอา
้
item เนี่ยยิงเข้า dropper ไปได้แบบแล้วอันเนี้ยจะแบบต่อไปเรื่อยๆเออยิงไปเรื่อยๆเลย
อ้าว
ถ้าเป็นรุ่นรุ่นรุ่นเก่าไม่มีพวก dropper ใช้เป็นระบบน้ำอะฮะ slow life เอาแล้วมันควอดอ่ะควอดครับไม่เป็น หยิบจากข้างบนไม่รู้ใครเอามาอ่า redstone torch เผื่อใช้
เอาหิน
หินเอาหิน
โอ้
หน่วยทรัพยากรก็มา โอเค เดี๋ยวหินมันหินต่อพลังงานมันไม่พอ
เนี่ยมี silk touch ก็ไม่บอกปะโถ
ใครมี ปลาเหรอ
หินอะไร
หิน stone นะครับ
อ่ะ
อืมยัดเพิ่มไปละ
โอ้ โดนขัง โอเค มาวางระบบกันเลยดีกว่า ได้ยัง
ด้านหนึ่งครับลืมวิธีครับ
อ้าวโอ
อ่า
เค
ใช้ควอตอยู่ตรงกลางอ่ะ
นี่เป็นไงล่ะ
stone สามอันข้างล่าง
เอ๊ะ
ก็ redstone torch ไอเนี่ย สามอันอ่ะ
โอ้โห โอเคได้แล้ว
เฮ้ยน้ำมาจากไหน
น้ำน้ำผม
โอ้ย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 น้ำน้ำดีผมเดินในน้ำอยู่
ทำไมน้ำไม่ลง hopper
เป็นสิ่งที่แปลกมา
สมจริงเลย
เอ้า
Fire Fire
เกีย
โอเคลัคกี้จัดการ
แล้วก็แล้วก็ต่ออย่างนี้ แอบ
เงียบแล้วก็ redstone torch ไว้ข้างบน
แล้วก็ต้นทอดไว้ข้างบน
แล้วก็
แล้วก็วาง
ไปไปเรื่อยๆเลยครับ
อย่างนี้ครับขึ้นไปครับ
เอ้ยเหล็กอีกแล้ว
ไหนอ้าวเออว่ะ
โอเคเรา
แต่ต้องใช้คันหนึ่ง
แล้วผมจะต่อตรงนี้ให้แล้วกัน
โอ้
ไม้หมดอะ มีไม้บ่
อย่างนี้
มีมีแต่ stick
stick ก็ได้จะเอาทำเป็น redstone torch โยนโยนโยนขึ้นมาให้หน่อยเอ้ยว่ายว่ายน้ำขึ้นมาเอ้ยไม่ลงลงไปพังนี่ป่ะ ลงไปกันแล้ว
อ่า
มา
เป็นระบบ
ติ๊ก
เดี๋ยวจะเข้าตัวลักกี้ไปแล้ว
ฮัลโหล
เดี๋ยววะ กี้
เอาจะปีกับพี่
ติ๊ก ยี่สิบเอ็ดพอป่ะวะ โอเคอันนี้มันยิงขึ้นไปได้ยังไง
โอ้
ระบบไม่ติดแล้วพี่ไม่รู้มัน
ไม่เข้า
สูงมาก
ค้างว่าน่าจะค้างเลย
ไม่ค้างไม่ค้าง
อ้าว ฮัลโหล อ๋อ
อืม เดี๋ยวช่วยดูอ่าเรามามั่วดีกว่า
เรามามั่ว
มัวรอบสอง เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
มันน่าจะแค่นี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรพี่
เอ่อ เชี่ย อ่ามันน่าจะลักษณะอย่างนี้นะ เอ้าต้องวนหนึ่งนี่วะ แม่งไม่มี repeater อ๋อมีเหรอ อืม
อืม เอาเข้าตัวเฉย
อืม
อืม
เอาแล้วฮะ
เข้าตัวเฉย
บันเทิงอีกรอบนะฮะ
เดี๋ยว
เอา ขึ้นยัง เอาออกเอานี้ออกอย่าดึงอย่าดึง
ต้องมีตรงนี้ด้วย
ต้องมีตรงนี้ด้วยเหรอ เอาขึ้นแล้วเหรอ เฮ้ยขึ้นแล้วตะกี้ขึ้นแล้วนี่เอาอะไรเนี่ย
ไฟค้างฮัลโหล
อ้าว
ขึ้นแล้ว
นี่นะพี่ไปละ
ไปแล้ว
แต่ไฟค้าง
อ้าวไฟค้าง
อันนี้ไม่อันนี้มันชนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว ต้องไล่ใหม่ครับ
ต้องไล่ใหม่ ต้องดึงไว้ด้วยเหรอ
จริงๆไม่ต้อง
เอ้ยอันนี้มันไม่ต่อนี่นี่ นี่ตรงนี้ มันวนมั่วอย่างวะ ไม่เข้าแฮะ
เอ้า
ถ้าเราทำยังไงตอน
ดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขุดเหล็กได้ไหม
ดึง ดึงแล้วเข้าไหม
พี่ทำไง
ต้องโฟติกหรือเปล่า
อืม
โฟติกอ่ะ ไปยัง
แต่ผมเอาแบบ
อันนี้มันเป็นไฟวนนี่มันค้างอยู่แป๊บนึง อ๋อค่อยๆติด มันวนเนี่ยมันไฟวน มัน <laughs> เป็นไฟวน
วน
ใช่เป็นไฟวนอันเนี้ย ไอ้ลักกี้ไหวเปล่า
ไปวนได้ ทุบ
ทุบไหม บันเทิงแล้วกูวันนี้ แต่ตะกี้มันขึ้นไปแล้วนี่เนี่ยมันขึ้นไปแล้ว
น่าตัวจับจาก อะไรดี
ตัวจับจาก dropper แหละถูกแล้ว อันนี้อันนี้มันล็อก อืม พี่ว่าให้มันใหญ่ๆดีกว่าจะได้ดูง่ายๆอ่าไว้ตรงนี้ นะฮะอ่า
อ้าวอุ้ยเข้าตัวเฉย
ได้ยัง ขึ้นเลยใช่ปะ
ไปค่ะนั่นเร็ว
เร็วไป
มันขึ้นเร็วจัง
นี่ไงเรียบร้อย มันปิบๆแล้วขึ้นไปแล้วโอเคฮะเราได้ระบบขึ้นเรียบร้อยแล้วฮะ
วิ่งขึ้นไม่ได้
อ่าเราต่อไปต่อจากนี้ก็ต้องเอาบล็อกขึ้นไปต่อ redstone torch นะครับ ขุดบล็อกอะคือเป็นระบบที่ง่ายอันนี้ไม่ไม่มีอะไรมากหรอก แต่ตะกี้ก็งงไปพอตัวเหมือนกันนะ <laughs> โอเคไปกันเลย
ออกหมดแล้ว
อย่าให้ค้างนะ
ไม่ค้างพี่
จัดไป ตอนนี้มันขึ้นมันสุดสุดแล้วโอเคดีแต่ใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปอีก ก็คือต่อไปแบบนี้มันจะแบบส่งพลังงานได้ทั่วถึงนะครับได้ทุกบล็อกอ่าแต่มันจะค้างกันนึงแต่ตรงช่วงสลับสลับกระแสแหละข้างบนอะ
อู้
แต่ก็ไม่เป็นไรเป็นส่วนเล็กเป็นส่วนน้อย
อ้าวไฟเริ่มอ่อนแล้ว
อ๋อของของหมดไงของหมดไงมันเลยเริ่มอ่อน
เดี๋ยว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  เพิ่มใหม่ก็ได้เป็นไง
ถึงยังวะ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเสียงแล้ววะ
หมดแล้วพี่ของหมดแล้ว
มันใช่ปะ
แต่มันทำให้มันติดแล้ว
โอเค
อุ้ย
โอ้โห
บล็อกไม่พอแฮะ
ขุดข้างๆเอาอะ
เออ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนหน่อยครับผมจะต่อไปข้างบนละ เอาแอดิไซแล้วกัน อยู่ไหนกันวะ ตอนนี้
อยู่ข้างล่าง
ต้องเพิ่ม copper
โหย ใครอยู่ข้างบนเอาบล็อกบล็อกลงมาโยนโยนลงมาให้หน่อยได้ไหมเนี่ย โยนบล็อกลงมาหาผมหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
skeleton โอ้ย
โอ้
ขึ้นไม่ใหม่เลยเนี่ย Skeleton ยิง
อ๋อ
เอาว่าขุดตรงนี้ออกไปก่อนแล้วกัน ได้บล็อกเพิ่มด้วย
ปลาทำอะไร
เปลี่ยนพยายามเปลี่ยนบล็อกเป็นบนดินเนี่ย
โอ้พี่ของเยอะมากอะ
อ๋อ
โอ้ยใจเย็น
<laughs>
โอเค มา อยู่ไหนกันครับเนี่ย ลุงอยู่ข้างบนยัง
ยังยัง
ยังไม่ขึ้นนะครับ ดูระบบอยู่การมันค้าง
อ๋องั้นเชิญ engineer ดูตามสบายเลย <laughs> อันนี้เปิด อี พี โหมดเลยอะเดี๋ยวค่อยเปิดเป็น auto โอเคฮะ ขึ้นไปเลย อ่า มันต้อง
อืม
มีบล็อกเยอะๆหน่อย เราใช้ดินเอาแล้วกัน ดินในกล่องเยอะๆ cobble ก็มี โอ้โห cobble เยอะจังวะ
อ๋อ
เออ ไม้ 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 ไม้อยู่ไหน
ขึ้นไปดูดีกว่า
Where is wooden plank โอเค เอ่อ ที่ผมต่อจากฝั่งไหนวะเนี่ย มองไม่เห็นเลย ตรงนี้
อ่าตรงนี้มีเหล็กด้วย
ตรงไหนวะที่ผมโดน skeleton ยิง
พี่มาดูระบบ
เอ้ย skeleton เฮ้ย
เห็นอะไรร่วงแวบ
skeleton ยิงอะครับ ฝากจัดการหน่อยครับมีธนูฝากสอยมาหน่อยฮะ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป
ไหนครับไหนครับ
อยู่ตรงร่องฮะ
แป๊บนึงครับ
ทำระบบไม่ได้เลย
ต้องล่อง
ปลาขึ้นไปแล้วมั้งนะ ใช่ปะ
ป๋าเคลียร์เลยเห็นมีธนูอยู่
โอเคพี่
อยู่ตรงไหนนะ
อยู่ในร่องมันเป็นร่องร่องถ้ำอ่ะนิดเดียวเอง
โอเคพี่มันตายละ
มีสองตัวนะ
อ่ะตัวนึงด้วยเหรอ
โอ้ย ติดบันได
ผมลงไปจัดการมันมันข้างล่างกัน
โอเค สายเดือด
พี่อยากเจออีกตัวละ
เป็นการยิงที่ส้นตีนมากคุณหล่นสองรอบเลย
โอเคพี่หมดแล้ว
โอเค
เอ้ยเอ้ยมีอีกตัวอืม
ฮะมันมันเยอะจังวะ
มันไม่มีท็อตนะพี่ต้องปาอุ้ย creeper สองตัวโอ้โห
ตูม
สามตัว
What
หยุดหยุด stop โอ้โห
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรียบร้อย โอเค ตะกี้ต่อไหนแล้ววะเนี่ย ถึงนี่หรือเปล่า โอเค ถึงตรงนี้นะฮะ
ผมขุดตรงนี้ออกจะได้อุดตรงนี้นะพี่
ได้ อ่ะ ต่อไปเรื่อยๆ
โดด
เดี๋ยวเราค่อยเอาบล็อกตรงนี้ออกแล้วกัน
อืม
มันจะเข้ากล่องหรือเปล่า เรามาชมกันนะฮะ ถ้าไม่เข้ากล่องก็ชิบหายนะ
ทะลุกล่อง
มันต้องมีระบบเติมจากกล่องนะฮะ ต้องวัดจากกล่องด้วย แล้วลงสไลด์ลงไปข้างล่างอีก นี่แต่นี่เดี๋ยวไว้ที่หลังแล้วกัน แย่อันนี้แย่ เอ่อ cobble cobble เอ้ย โอเค ตัน โอเค เริ่มเห็น Green Lantern อยู่ข้างบนแล้ว
<laughs>
<laughs> อ่า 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 เฮ้ย ปาร์คเอ้ย ไม่ใช่ ลักกี้มันไม่พอดี
อ่า
มันไม่พอดีของข้างบน
อ้าว
เราต้องปรับคืนบ้านหน่อยหนึ่ง เนี่ย
อุ้ยเกือบตก
ดาบกระจุยแน่ฮะ จังหวะนี้ บอกเลย เฮ้ย มันยิง ยิงดาบเล่นแล้วเนี่ย ชิบหาย
ยิงดาบขึ้นมาเล่นแล้วเนี่ย
อ้าว
รีบเอากล่องออก
หยุดรุด
ยิงรุด ดอปเปอร์ เฮ้ย เชี่ย ลก นี่
อุ้ยอุ้ยทางเสีย
เออ ต้อง ต้องพื้นบ้านเท่านี้นะครับ
อ้าวเอาดาบล่น
<laughs> เชี่ย
พี่ระบบมันเริ่มมันเริ่มเยอะเกินแล้วอะเอา
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไร ดาบ ดาบเรามันเยอะ โอ้
ขนส่งอุ้ยพี่มันมันร่วงมาล่างแล้วอะ
เห็นอะไรละ เดี๋ยวแป๊บนึง
ผมเดี๋ยวผมตัดตัดวงจรให้ก่อน
ใคร ตอนเนี้ยไอ้ ไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัด ต่อ เอ้ย ต่อผิดฟัง เอากล่องไปข้างล่างอีก
อ่ะพี่
โอ้โห
เอ้า
ใคร
เอา
เชี่ย เชี่ย กล่อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรยิง
กล่อง กล่อง กล่อง
สเกล
เจอแล้ว
ผมขึ้นได้ละ
อืม
โอเค ใส่ดาบเข้าไป
อืมอืม
ทำอะไรครับ Green Lantern
เอาตีกับสเกลอยู่ไม่เห็นนะ
โอเค อันนี้ตัดระบบอ่ะเนี่ย มันไม่เด้งขึ้นมาเลย จะดูว่ามันเด้งขึ้นมาเปล่า
ไม่ตัดแล้วครับ เติมไปแล้ว
ไม่ตัดเหรอเปิดแล้ว
ไปแล้วครับ
มันปิ๊บปิ๊บอยู่นะ แต่มัน
มันอาจจะขึ้นช้า
อ๋อ มันเต็ม มันเต็ม
เต็มโมโห
น้องเอาออกดู โอเค เติมไปแล้ว อ่า มาเรียบเรียงให้มันดีๆก่อนแล้วกัน เออ เอา ปิดปิดปิด ตรงนี้มันต้องเป็นพื้นอะ
โอ้เต็ม
เต็มดิ เต็มจริงนะเนี่ย จะเก็บ จะเก็บดาบต้องคลิกที่ dropper แล้ว โอ้ย เหลือไป อ่า คือต้องเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันจะแบบดูโอเคขึ้นมาหน่อย แล้วก็แบบมันต้องมีกล่องคืนลงไปข้างล่างอะทำเปล่าแป๊บเดียว hopper แต่ไม่มี
จริงๆเราควรต่อ hopper ขึ้นมาพี่ จะสะดวกไหม
หึต่อ ต่อ hopper ได้เหรอ
ต่อขึ้นไปแล้วก็ให้อ่าอะไร hopper มันไหลลงมาพี่ เราจะได้ไม่ต้องขุดพื้นมา
อ๋อ ไม่เป็นไรแล้วกัน ถือว่าทำไปแล้ว <laughs> ดาบเต็มเลย โอเคฮะ สำหรับวันนี้ก็ได้เจ้ากล่องนางโงมาหนึ่งอัน ซึ่ง
กล่องนั่ง
<laughs> เป็นการทำที่นานมาก เฮ้ย เชี่ยแขกรับเชิญ
อู้
โอเค ใครโดนเลยวะ
ใครโดนไฟ
โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ อ้าว
ก็
ก็
<laughs> ก็
อ้าว
ก็จบไง <laughs> โอเคเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีก็สวัสดีครับผม
ครับ
อุ้ย
โอเคฮะ ดีนะครับ โอ๊ยโอ๊ย
โอ้
โอ๊ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไม่จบ ไม่จบฮะ ไม่จบเรื่องนี้ต้องไม่จบ
โอเค โอเค
<laughs> โอเค เอาว่าจบก่อนแล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดี สวัสดีครับผม